มาย้ำเตือน FC แฟนคลับอีกครั้งนะคะ วันนี้แล้วค่ะที่สุรินทร์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็กชาแนลวันนี้แล้วนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับ 3 หนุ่ม RSF ไรอัลซันฟอร์มนะคะ ในระหว่างการเดินทางน้องๆ ก็ถ่ายรูปร่วมกันน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับ 3 หนุ่ม วันนี้ FC แฟนคลับของไรอัลซันฟอร์มนะคะ ก็อย่าพลาดนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องๆกันที่หน้าเวทีนะคะ กับงานนมเปรี้ยวดัชมิลพาม่วน คอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่น ร้องเล่นเต้นสะบัด พร้อมสะบัดความม่วน 5 จังหวัด ทั่วไทยม่วนครั้งที่ 3 ที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งวันนี้นะคะก็ชมฟรีด้วยค่ะ เชิญพี่น้อง FC แฟนคลับนะคะ RSF นะคะ มาให้กำลังใจน้องๆกันนะคะที่หน้าเวทีเนาะมาม่วนมาจอยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับศิลปินคุณภาพ 3 หนุ่ม RSF ไรอัลซันฟอร์ม ครูเต้ยอภิวัตรป๊อปปี้ ปรัชญาลักษณ์ วิทย์ ชูวิทย์ นัท นวพัฒน์และพันธุ์พลุแตก พิเศษนะคะ ภายในงานก็มีกิจกรรม รับสมัครนักร้องเสียงดีนะคะ เข้าสู่วงการไมค์ทองคำสามวัย ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงนะคะ นอกจากนั้นภายในบริเวณงานนะคะ ก็ยังพบกับร้านค้ากิจกรรมการเล่นเกม และจากผู้สนับสนุนให้คุณได้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายค่ะ วันนี้แล้วนะคะ วันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566 งานเริ่ม 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ณ บริเวณห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ FC แฟนคลับ ใครอยู่ไกลรีบไปให้กำลังใจน้องๆกันค่ะ